คุณน้าสวัสดีครับขายดีป่ะครับวันนี้ ครับผมสวัสดีครับ น้องพี่สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีค่ะ
มีอะไรให้ผมช่วยเปล่าครับ
ก็งั้นจัดจานต่อเลยนะ
ครับผม
ตัวเอง
ใช่นี่นะ
จ้างคนใหม่นี่หล่อไม่เบาเลยนะ
ป้า มันรู้อย่างนั้นนี่
รองคิดเศร้าใจขึ้นมาทุกครั้งที่คิดถึงเงินเดือนแล้วก็เบี้ยเลี้ยงของพวกเธอ มันช่างน้อยนิดเหลือเกินฮะใช่ไหมชีวิตของเราเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยยังกับกรรมกรเนี่ย นะบ้านช่องห้องหับที่เราอยู่กันเนี่ยมันก็ช่างแสนเล็กเหลือเกิน ที่กินที่เดินแม้มันช่างลำบากหายใจแทบจะไม่ค่อยออก มันช่างตรงกันข้ามกับภาระหน้าที่อันยิ่งใหญ่ที่ทางราชการได้มอบให้กับเราเพื่อสังคมแล้วก็เพื่อครอบครัวของพวกเรา เธอว่าจริงไหม
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาแล้ว นี่เหมือนเดิมนะกำไรอ่ะเราแบ่งกันคนละครึ่ง
ครึ่งเลยโอเคเลย
นะฮะ เอ๊ะแล้วนี่พวกเด็กเขาทำอะไรกันเนี่ยฮะ
อ๋อเขาซ้อมเป็นศิลปินเดี่ยวจ้ะ
ศิลปินเดียว
ใช่
ทำอะไรกันจ้า หนุ่มๆสาวๆทำอะไรกันฮะ
โดยดรสมคิดเขาได้เห็นความสามารถพิเศษของพวกเราเลยครับคุณอา
นี่ไม่ฝันไปหน่อยเหรอจ๊ะเขากลับไปตั้งนานแล้วล่ะลูก
แหม เขาอาจจะกลับมาอีกก็ได้นะครับเพราะฉากพระเอกยังไม่ได้ถ่ายซ่อมเลยนะฮะ
ได้
ใช่
จ้ะ ซ้อมต่อ
แล้วเราก็ทราบมาอีกว่าเงินเบี้ยเลี้ยงที่ทางกรมจ่ายให้สำหรับสายตรวจเนี่ย มันช่างน้อยนิดเหลือเกิน แต่เรามีวิธีนะ เรามีวิธีที่จะทำให้เงินเหล่านั้นเนี่ยมันงอกเงยมากขึ้น อาจจะงอกงามงอกเงยมากเพียงพอหรือว่า เหลือเฟือด้วยซ้ำไป แต่ต้องไม่ใช่วิธีของสารวัตรคนเก่านะ เอาล่ะไหนใครมีอะไรที่จะเสนอรองหรือว่ามีความคิดจะเสนอแนะอะไรกับรองก็ลองกล่าวมาสิมีไหม
มีครับผม ในนามตำรวจที่มาประชุมในวันนี้ ผมขอกราบเรียนว่าวิธีการจ่ายเบี้ยเลี้ยงที่สารวัตรใหญ่ทำไว้นั้น รัดกุมและยุติธรรมครับผม
เอาล่ะ ไหนมีใครอีกไหมที่อยากจะออกความคิดเห็นหรือว่าข้อคิดเห็นเนี่ยคือเราไม่อยากจะให้ใครคนหนึ่งมาออกความคิดเห็นแทนหลายๆคนนะต่างคนก็ต่างความคิดกันไหนใครมีอีกไหมลองว่ามาสิ
ผมครับ
เชิญ
ผมคิดว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเราในขณะนี้ดีอยู่แล้วครับผม พวกเราไม่จำเป็นที่จะต้องได้รับความหรูหราไม่จำเป็นที่จะต้องขับรถราคาเป็นล้านไม่จำเป็นที่จะต้องใส่นาฬิกาฝังเพชรหรือแหวนเพชร เพราะสารวัตรใหญ่สอนให้เราตัดความหรูหราเกินความจำเป็นครับผม
จริงอยู่ครับที่เบี้ยเลี้ยงจากกรมไม่เพียงพอนะครับแต่ว่าสารวัตรใหญ่ก็สอนให้พวกเรารู้จักช่วยเหลือตัวเอง ขณะนี้บรรดาภรรยาของตำรวจทุกระดับชั้นยศก็ต่างหารายได้เสริมด้วยการทำของขายครับแล้วก็มีเงินมาจุนเจือครอบครัวอย่างเพียงพอโดยไม่ต้องไปรีดไถชาวบ้านครับผม
ท่านรองครับ ก็ผมขอยืนยันอีกครั้ง แทนนายตำรวจชั้นประทวนและก็พลตำรวจทุกนาย ว่าวิธีการจัดเบี้ยเลี้ยงของท่านสารวัตรท่านทำไว้อย่างรัดกุมและก็เป็นธรรมอยู่แล้วครับผม
ท่านครับ แล้วผมก็คิดว่าไม่จำเป็นต้องสังคายนาแผนเดิมให้มันเกิดอาการรุ่มริ่มอะไรหรอกครับ เห็นด้วยครับ
เอาล่ะ เรื่องประชุมได้
ทั้งหมดตรง พักได้
ที่นี่มันไม่ใช่โรงพักนี่ มันโบสถ์หรือมันวิหารกันแน่วะ ไอ้สารวัตรใหญ่มันเปลี่ยนทั้งหมดเลย มันเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลย
ใจมันหายเสียงฟ้ามันลองอยากไปยังเป็นตายที่วันไหวยิ่งจะไม่ต้องตาย
เอาอะไรกันดีกัน รำคาญอย่างนี้ เอาไอ้หนู นี่ลูกเต้าเราใครก็จะไปเล่นแถวเนี้ยหลบหูนะ
ไม่ได้เล่นครับร้องเพลงครับ
โอ้ยนั่นแหละมันหลบหูฉันไปเล่นอื่นไป
โอ้ยใหญ่สมัยนี้ไม่มีประชาธิปไตยซะเลย ไปหาเวทีเล่นที่อื่นก็ได้ ตายแล้วบ้ามันคงมาอย่างนี้ มันน่า ทุกทีที่ได้มอง
ผู้ใหญ่ นี่คุณอยากจะหายเร็วๆหรือว่าอยากจะอยู่ที่นี่เป็นเดือนคะเนี่ย
ก็มันไม่รู้สึกเจ็บ
ก็เลยอยากจะให้เจ็บอีกสิ ไปนอนที่เตียงเถอะค่ะ
ขอไปนอนอีกสักรอบได้ไหม
อย่าดื้อสิคะ
มนุษย์หินใหม่คนหนึ่งแล้ว
ใครเป็นคนแรกเหรอคะหมอ
หมวดพิทยาธร พอเย็บแผลเสร็จก็เดินไปรอบห้องจนแผลนี่ปริแตกต้องนอนกันยาวเลย
พิทยาธร เขาจะเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆได้จากใครกัน
ก็คงไม่ใช่จากผู้ร้ายนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนดี
ดูคุณมั่นใจข้อนี้จริงๆนะ
ผมยังไม่แตะต้องแผลคุณเลยนะ
ผู้กองครับ ผมสังหรณ์ใจยังไงไม่รู้ครับ
สังหรณ์ใจอะไร
นั่นสิ ไม่รู้จักพอสักทีเนี่ย เงินทองก็มีมากมายขนาดกินจนตายยังไม่หมดเลย
ความโลภอ่ะไม่เคยปราณีใครหรอก
ใช่ แถมตะกละอีกต่างหาก ผมเห็นด้วยกับคุณนะคุณวิทยาธร ผมว่างานนี้เนี่ยนะมันต้องมีได้มีเสียกันละ
สู้กับใครมาแบบใดจะทำลายทุกสิ่งสู้ความจริงเป็นอย่างไรไม่หวั่นใครจะยิ่งใหญ่จะปราบปรามมันต่อไปให้หมดเสียนา
แสงดาวจะไปไหนล่ะจ๊ะ
ก็แวะเอาเจ้าปุ่นมาส่งนะจ๊ะก็เลยแวะมาบอกพี่ที่นี่
ขอบใจมากนะพี่ว่าพี่ออกเวรแล้วพี่จะไปหาแสงดาวแล้วเนี่ย
มีธุระอะไรเหรอคะ
นี่แสงดาวเวลาพี่ไปหาแสงดาวต้องมีธุระด้วยเหรอจ๊ะ
อ้าวก็ไปหาแบบไม่มีธุระก็แสดงว่าไปแบบเลื่อนลอยไร้แก่นสารนะสิ
ร้ายร้ายร้าย อะไรนะ ครับ
เฮ้ ท่าทางไม่ค่อยดีซะแล้ว
นี่มันเกิดแข็งมือกระด้างกระเดืองอะไรขึ้นมาไอ้สารวัตรคลองลานมันถึงไม่ขายบัตรให้เราเลยสักใบ
พฤติกรรมเลียนแบบไปใหญ่มั้ง สารวัตรขุนเดชสิงหราชแห่งคลองลาน เงินแค่10,000 บาทหาให้เราไม่ได้ บันทึกนี่มันก็เห็นชัดๆแล้วนะมันรายงานกลับมาว่าไอ้การชกมวยมหากุศลนี่ไม่เกี่ยวกับคนคลองลานเลยสักนิด
เรียกอ้างประชาชนขึ้นมา นี่มันเลียนแบบไอ้ใหญ่ชัดๆเลย
เรากำลังถูกท้าทายนะ กำลังถูกทำให้กลายเป็นไอ้งั่ง
นี่ตกลงคุณจะเลิกเคาะประตูโดยเด็ดขาดเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเข้าห้องใครคุณตั้งว่านั่น
ไอ้พวกชั้นประทวนมันไม่เอากับเราสักคนนึงนะครับหัวหน้า
นี่ลือกำลังจะบอกว่าลือไม่มีปัญญาจัดการไก่โรงพักชั้นสอง อย่างโรงพักพระลานน่ะ ฮะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ คือไม่ว่าจะเป็นตำรวจในโรงพักเอง ชาวบ้านพ่อค้าประชาชนต่างก็ถูกไอ้ใหญ่มันล้างสมองควบคุมไว้หมด มันปลุกปั่นให้ ทุกคนลุกขึ้นต่อต้านอบายมุขทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นลูกเด็กเล็กแดง คนเฒ่าคนแก่พ่อค้าประชาชนยังรวมถึงพระสงฆ์องค์เจ้าด้วย
แต่ผมไม่เชื่อนะนั่น คุณน่าจะรู้ดีนะ เราจะปล่อยให้พระลานเป็นแบบนี้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าพระลานเป็นไป พระกำแพงทั้งจังหวัดก็จะเป็นไปด้วย คุณรู้ใช่ไหมว่าผมรอง และก็ผู้การเรามีภาระสำคัญเกี่ยวข้องกันขนาดไหน
ฟังนะครับอนันต์ การที่ลื้อขึ้นมาเป็นสารวัตรใหญ่ เราก็ขึ้นมาเป็นรองที่นี่ เพราะว่าเราหวังว่า ลือเนี่ยจะมาเป็นรองอาวุโส แล้วขณะนี้ลือก็ควบตำแหน่งผู้กำกับอยู่ ถ้าเกิดกรณีอย่างพระลาน แล้วผู้ใหญ่ไม่สนับสนุนเรา หรือว่าสนับสนุนน้อยลง คนก็จะคิดยังไง
ไม่มีใครเขาเชื่อแล้วนะว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากคนแค่ไอ้ใหญ่ แต่เขาก็ต้องคิดว่าเราหารายได้ได้เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ยักยอกเก็บเอาไว้ใช้ซะเองด้วยความใจแคบ
นี่ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นหรือรู้ไหม ย้ายไปอยู่นู่น รองผู้กำกับฝ่ายอำนวยการ หรือวิทยาการ นี่ หรืออยากไปอยู่ไหม
ไม่ก็ต้องย้ายไปอยู่ในที่ธุรกันดารยากแค้นแสนเข็ญนะ อยู่ในห้องธุรการ หมดทางทำมาหากินไปเลย
ก็ผมไม่รู้ว่าจะกำจัดอิทธิพลไอ้ใหญ่ได้ยังไงนี่ครับ
เอาอย่างนี้สิทรัพย์อนันต์ หรือกลับไปนะ กลับไปที่พระลาน ทำงานทุกอย่างให้เป็นปกติ ทำเป็นว่าเห็นชอบด้วยกับนโยบายของไอ้ใหญ่มัน แล้วลือรีบรายงานกลับมานะ ว่าใครมันเป็นตำรวจตัวแสบ ใครกันบ้าง ที่มันเป็นพวกเดียวกันกับไอ้ใหญ่ กูจะได้ส่งรายชื่อมันให้ผู้ว่าจากจังหวัดแล้วก็หัวหน้าจะได้เฉดหัวมันออกนอกพระลานไปเลย คราวนี้ลองดูซิว่าไอ้พวกที่เหลือมันจะคิดยังไง มันจะรู้สึกยังไง มันจะได้ตัดสินใจได้สักทีว่าจะเป็นพวกเดียวกันกับไอ้ใหญ่ หรือว่าจะกลับใจมาเป็นพวกท่านรองทรัพย์อนันต์ดี